อ่ะสองแล้วสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนิ่งหนึ่งสองมาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเข้ามา สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเข้ามาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างหน้าค่ะสวัสดีครับ สองแล้วสามสี่ห้า เจ็ดแปดอโน้มลง สามเร็วสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงกดไหล่ให้ต่ำมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามแปดขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดย่อลงค่ะสองห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดทำงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรค่ะสองแปดสามสี่โอ้โหร้อนมากห้าหกเจ็ดแปดอ่ะไปตามแล้วตามเลยสามเริ่มสี่ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีครับ ห้าหกเจ็ดแปดยกหนึ่งยกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ค่ะสองสามสี่สวัสดีครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดห้าสอง เร็วเร็วห้าหกเจ็ดขึ้นมา ดีนะล่มพอดีเลยถ้าแดดมันเอ้ยนะห้าหกเจ็ดแปดน้อง พี่เบนไปเที่ยวไหนคะ ไปจวงหกเจ็ดแปดปลายเท้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ย สองสามสวัสดีครับสี่มาแล้วมาใกล้ๆห้าหกเจ็ดแปดไปเจ็ดแปด สอง สามเร็วขึ้นมาพี่วอนขึ้นมาสี่ ห้าไม่ต้องอายหก เจ็ด โอ้ย หก
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
สาม
แล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชาไม่ยอมเห็นบ้างเวลาหรือไง
สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไป พยายามหาเสื้อ
ถึงเข้าไป
เบาๆเย็นๆใส่นะคะจะไม่ร้อนนะ
โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
หก เจ็ดสองแขน
เทียตอนนี้วิ่งไม่มาเลย
หก สามเก้า
ไม่
สี่
โทรกลับมา
ห้า
เอาละว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้ม
หก เจ็ดมามา สองค่ะ
เมื่อเขา
สาม
มา
สี่ ห้า
คอพับ
หก
พับแขน
เจ็ดขึ้นมาหนึ่ง
พับแล้ว
สองแข็งแรงสาม
หลับไม่รู้
สี่
เลย
ห้า หก
ใจนก
เจ็ดปัดโค
แดกนั่นสัก
สองค่ะ สามค่ะ
มารับ
สี่ ห้า
ไว้ไปเคลียร์
หก เจ็ดสามไป
ธรรมดา
หกสองค่ะสามค่ะ สี่ค่ะ ห้า หก
ได้เวลาขอ
เจ็ดสาม หนึ่ง สอง สามค่ะสี่ ห้า หก เจ็ด มาไป หนึ่ง
มองแล้วทำไมไม่กลับ
สามค่ะ
ปิดแล้วไม่เห็นมา
สี่ ห้า
โทรจิกจนมือชา
หก เจ็ดสามค่ะ